สัญญาณมาแล้ว ทหารเขมรเสียงปืนแตก บึ้มสนั่นป่า พบทหารเขมรเข้าใกล้ลวดหนามของไทย พร้อมยังส่งรถถังและ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าประชิดแนวหลายคัน แถมสั่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่แล้ว ส่งสัญญาณเปิดศึกยกสองเต็มรูปแบบ โดยก็เดือดแล้วนะครับบริเวณชายแดนไทยเขมร หลังมีการรายงานอย่างเป็นทางการแบบด่วนๆจากกองทัพภาคที่สองว่าได้ตรวจพบความเคลื่อนไหวฝ่ายเขมร มีการติดตั้งแอนตี้โดรนสามจุด ปรับปรุงฐานที่มั่น มีรถบัสต้องสงสัยหนึ่งคัน คาดลำเลียงกำลังพลเติมเข้าพื้นที่ สะท้อนถึงการเพิ่มขีดความสามารถทางทหาร ซึ่งอาจนำไปสู่ความตึงเครียดในอนาคตวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง สรุปสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยเขมร ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เวลา สิบสี่ นาฬิกา สถานการณ์โดยรวม ตรวจพบความเคลื่อนไหวของกองทัพเขมร ในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดพบการติดตั้งเครื่องแอนตี้โดรนจำนวน สาม จุด บริเวณช่องกลางตรวจพบสัญญาณการบินของโดรนจำนวน สอง ครั้ง เหนือเนิน ห้าสองเจ็ด ตรวจพบรถบัสต้องสงสัย หนึ่ง คัน โดยคาดว่าเป็นการลำเลียงกำลังพลเพิ่มเติมเข้ามาในพื้นที่ และยังพบการปรับปรุงฐานที่มั่นในบางจุดอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้การเสริมกำลังและการเคลื่อนไหวลักษณะดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของฝ่ายเขมรในการเพิ่มขีดความสามารถทางทหาร และเป็นท่าทีที่แสดงถึงความไม่ละทิ้งแนวทางการเผชิญหน้ากับฝ่ายไทยซึ่งอาจนำไปสู่ความตึงเครียดในพื้นที่แนวชายแดนมากยิ่งขึ้นในอนาคต และขณะเดียวกันนะครับ ทางสำนักข่าวช่องแปดก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลเด็ดที่แสดงให้เห็นถึงภาพรถถังและปืนใหญ่ที่กำลังซ่อนอยู่ในต้นไม้ หันหน้ามาที่ฝั่งไทยและข้างบนก็มีแสลนขึง ซึ่งก็ยังไม่มีข้อมูลแน่นอนว่าอยู่ตำแหน่งจุดไหน แต่ทว่าล่าสุดเองก็มีการเปิดเผยมาแล้ว โดยได้แสดงให้เห็นถึงแผนที่ที่ระบุตำแหน่งของรถถังของเขมรอยู่หลายจุดหลายคันโดยก็ระบุว่าด่วนพบในตำแหน่งรถถังเขมรขุดหลุมซ้อนตัวบริเวณช่องตาเท่าทางขึ้นเขาพระวิหาร ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ดูเหมือนว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะได้มีการรายงานสดๆร้อนๆในเช้านี้เลย จากทางด้านเพจกองทัพบกทันกระแสได้รายงานด่วนว่า ยี่สิบห้า กันยายน เขมรยังไม่ละทิ้งแนวทางการเผชิญหน้าไทยหลังได้ทำการยั่วยุตลอดคืนนะ พื้นที่กองทัพภาคที่สอง ได้มีเสียงปืนมีเสียงบึ้ม และพบการเข้าใกล้ลวดหนามและยิงเช็คระยะ ซึ่งก็เป็นท่าทีของฝั่งเขมรที่ละเมิดข้อตกลงและแสดงการเป็นปรปักษ์ต่อไทยอย่างชัดเจน และนอกจากนี้เองนะครับ ก็สอดคล้องกับการออกมารายงานของทางด้านเพจ Army Military ที่ได้เผยคลิปทหารเขมรกำลังเดินทางไปแนวหน้าสดๆร้อนๆในวันนี้เลย โดยระบุว่า ยี่สิบห้า กันยายน เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีทหารเขมรลงคลิปพร้อมระบุว่ากำลังเดินทางไปยังแนวหน้า ตามคำสั่งของผู้บัญชาการหน่วยและขณะเดียวกันด้านเฟซบุ๊กจ่าทัพฟ้าก็แฉต่อว่าเป็นไปตามกระแสข่าวที่ได้ยินมาทั้งหมดหลังมีภาพเปิดเผยว่าเขมรลงคลิปแล้วรีบลบการเคลื่อนย้ายกำลังพลรถยิงจรวดเข้าไปอาศัยอยู่ในวัดแห่งหนึ่งเขตชายแดนทัพภาคสองมีทั้งรถถังและเครื่องยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กำลังตรวจสอบว่าระดมกำลังไว้ที่จุดไหนโดยเห็นรายงานว่ามีกำลังพลเขมรเห็นทั้งภาพเห็นทั้งคลิปมีทั้งเสียงด้วยมีกองกำลังเขมรบรรทุกรถขนาดเล็กเป็นสิบคันนั่งหลังกระบะราวเจ็ดคนพร้อมอาวุธครบมือประมาณ หกถึงเจ็ด คันกำลังลำเลียงเข้าแนวชายแดนไทยเขมรพบการเคลื่อนกำลังจำนวนมากเพราะหลีกเลี่ยงการตรวจจับของฝ่ายไทยโดยกำลังพลเขมรบางส่วนก็เดินเท้าเข้าประจำแนวรบทั้งคืนเรียกได้ว่าสถานการณ์ใกล้สุกงอมเต็มที่บอกได้เท่านี้เพราะลงรูปไม่ได้อย่างไรก็ตามนะครับขณะเดียวกันก็มีสัญญาณจากฝั่งชาวบ้านเขมรแล้วว่ามีข่าวลือหนาหูว่ากองทัพเขมรได้สั่งให้ประชาชนอพยพด่วนโดยก็มีคลิปเช้าวันนี้ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบประชาชนเขมรจำนวนมากตามแนวชายแดนเริ่มอพยพออกนอกพื้นที่แล้วอันเป็นสัญญาณชัดเจนว่ากองทัพเขมรเตรียมเปิดศึกยกสองขึ้นแน่นอนในไม่กี่วันนี้
នៅមិនបានទេមានភូមិក្តើស្រែមាញ់ចុយចាញ់ទាំងយប់ម៉ោងប្រហែលម៉ោងម៉ោងបីហាសិបប្រាំនាទីបងប្អូន។
បាទជម្រាបសួរក៏សួស្តីដល់ពុកម៉ែបងប្អូននៅក្នុងបណ្ដាញ TikTok ទាំងអស់គ្នាបាទឥឡូវនេះម៉ោងដប់ពីរសែសិបនាទីហើយបាទហើយបងប្អូនយើងជម្លៀសទៅរកកន្លែងទីទួលមានសុវត្ថិភាពបាទច្រើនណាស់តាំងពីល្ងាចរហូតដល់ម៉ោងជិតមួយហើយបាទនៅតែមានបងប្អូនយើងច្រើនណាស់ចេញពីប៉ោយប៉ែតបាទចេញទៅខាងស្វាយទៅខាងបាត់ដំបងសៀមរាបបាទរៀងៗខ្លួនឥឡូវម៉ោងដប់ពីរនិងសែសិបនាទីបាទមិនតន់អស់ផងបាទនៅតែមានក៏គ្រឹះក៏ក្រែងអត់ដាច់ទេបាទឡានច្រើនណាស់បន្តកតុយគ្នាឡានម៉ូតូបាទហើយវីដេអូនេះក៏មានតែប៉ុណ្្នឹងឯងបាទសូមអរគុណ។
សួស្តីបងប្អូនអរគ្នាថ្ងៃនេះឥឡូវថ្ងៃទីម្ភៃប្រាំឥឡូវបងប្អូនយើងជំនះច្រើនមែនទេបងប្អូនមានរឿងអីទៀតហើយបងប្អូនអើយប្រទេសជាតិយើងពុំយើងជួបវិបត្តិទៀតហើយបងប្អូនរត់តាមពីម៉ោងបួនយប់មិញបងប្អូនតាមពីម៉ោងបួនឥឡូវបងប្អូនយើងជំនះច្រើនមែនតើបងប្អូនជំនះចេញបណ្ដើបណ្ដើហើយបងប្អូននេះបងប្អូនអើយ
ចាថតគេរត់ប្រយ័ត្នគេប៉ូលីសចាប់។
ចាថតដែរសោះហ៎បងប្អូនយើងជំនះច្រើនមែនទែនបងប្អូន រត់តាមពីម៉ោងបួនយប់មិញបងប្អូន តាមពីម៉ោងបួន ឥឡូវបងប្អូនយើងជំនះច្រើនមែនតើបងប្អូន ជំនះចេញបណ្ដើបណ្ដើហើយបងប្អូន នេះបងប្អូនអើយ
ថតគេរត់ប្រយ័ត្នគេភ្លេចចាប់
ចាថតដែរសោះហ៎ បងប្អូនយើងជំនះច្រើនមែនទែនបងប្អូន ថ្ងៃទីម្ភៃប្រាំ រត់តាំងពីថ្ងៃ រត់តាំងពីយប់យប់ម៉ោងបួន។
បាទជម្រាបសួរក៏សួស្តីដល់ពុកម៉ែបងប្អូននៅក្នុងបណ្ដាញ TikTok ទាំងអស់គ្នាបាទឥឡូវនេះម៉ោងដប់ពីរសែសិបនាទីហើយបាទហើយបងប្អូនយើងជម្លៀសទៅរកកន្លែងទីទួលមានសុវត្ថិភាពបាទច្រើនណាស់តាំងពីល្ងាចរហូតដល់ម៉ោងជិតមួយហើយបាទនៅតែមានបងប្អូនយើងច្រើនណាស់ចេញពីប៉ោយប៉ែតបាទចេញទៅខាងស្វាយទៅខាងបាត់ដំបងសៀមរាបបាទរៀងៗខ្លួនឥឡូវម៉ោងដប់ពីរនិងសែសិបនាទីបាទមិនទាន់អស់ផងបាទ នៅតែ មានក៏គ្រើ ក៏ក្រែងអត់ដាច់ ទេបាទ បាទ
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย
ច្រើនណាស់ បន្តក តុយគ្នា ឡាន ម៉ូតូ
ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน
ហើយ វីដេអូ នេះក៏ មានតែប៉ុណ្្នឹង ឯងបាទ សូមអរគុណ។
ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama